ผมสมาชิกจังหวัดจากเขตหนองหานนะครับ เป็นพ่อที่พาฮอนซี่ไปไปล่ำไปรองตั้งแต่น้อยๆจนได้เข้าจากทีมงานเสียงอีสานนะครับ
ค่ะ
จนมาสานต่อจนหอดทีมงานแพรวพราวแสงทองนะครับ คุณยายเชิญเลยนะครับ
โอ้ยกูละ
อ่าโอ้ยเนาะ
กูยันหลังตกห่านให้อีฮอต
บ่แม่นหลานบ่แม่นหลาน
น้องน้อง
น้องข่อยอีหลีนี่ล่ะ
น้องอยู่นี่นี่บ่
แม่คือข่อยใส่วิกบ่จะว่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะโอเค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 
สวัสดีค่ะ นี่แหละผู้คาดหวังกับมึงคักนี่ผู้นี่แหละ
เป็นอย่างไรบางสั่น
โอ้ยมาสิมึงเป็นตำรวจเนาะเพิ่นก็คาดหวังมาสิได้ลูกไผ่คักๆนี่แหละ
สุดท้ายข่อยไปเฮ็ดให้เราสมหวังอยู่
สมหวังมองใด
บ่เป็นบ่เป็นตำรวจกับเอาผัวตำรวจกับพ่อ
เวทีเอ้ยเวที
คุณพ่อขึ้นมานั่งค่ะคุณพ่อเรียน
สู่เขาในเวทีอย่าพังลงหนีเด้อ
เอาคุณพ่อเชิญ อ่าทักทายคุณแม่ผ่านทางไลฟ์สดด้วยนะครับ คุณแม่ แม่ก็รับชมอยู่ประเทศเกาหลีว่าท่านได้กลับมา
ค่ะ
บอกให้กลับมากับว่าท่านกลับว่าท่านได้กลับมานะมู
อ๋อคุณแม่อยู่เกาหลี ค่ะ
เออเอาอันนั่นมันเกิดกว่ามีเค้กจะแก้วอันมีเค้กจะก่อนบ่ดี
เค้กจากแก้วหากินของเพื่อนเจ้าของมากินเหล้าหลาย
โอ้มีอยู่มีอยู่ถ่ายจักหน่อยข่อยบ่รู้อีหลีอีหยังได้แม่ข่อยบ่รู้อีหยังอีหลีได้แม่
บ่จักหยังดอกมึงเนี่ย
เด้เด้
อันแม่เอ้ยได้ยินข่าวว่าซื้อเหล้าไว้อันก้อนหนานี่สามมือก้อน
สามมือก่อนซื้อเหล่าดีไปล่างหนึ่งว่าสิเอาไปกินมือคอนเสิร์ต
เออ จ้า
แต่เมื่อบ้านนี้เบิดแล้ว
จะภาพที่แตก
แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวออกตัวเองก่อนเด้อของขวัญมันเกิดที่ฮอดกูสั่งมันบ่ทันฮอด
ว่า
เออ
ว่าไง
เออก็เลยสิโอนเงินไปให้สักกันมื้อนี้
โอ
อุ้ย
ก็ได้ซื้อเหล้า
เอา
้
สู่หมู่กิน
สิไม่ต้องโอนไม่ต้องโอน
ไม่หยัง
นักออกจากชีวิต
อีฮอตหาที่หักหลายแท้
โอ้ยแม่อย่าปากบ่บ่ยืมหลายดอกแสนเดียวนึง
โอ้ป่านนั้นมาสิโอเบิกเงินกูไปดาวน์รถพะนะ
เออ
แล้วเบิ่งไฟแนนซ์บ่อนุมัติอนุบ่อนุมัติแล้วบ่พอแสนนึงก็บ่คืนข่อย
ได้แล้ว
เป็นคำบ่คูณให้
เอาไม่เค้กมาก่อนอยู่นี่
อ๋อคือเปลี่ยนเรื่องไว้แต่พี่
เอามาถอมาถอมาต้องจูดก็ได้ดอก มามาเร็วๆอยากฟังเดือนสายได้เดี๋ยวนี้กับทิวทองปอน
อ่ะ
เพิ่นมาแล้วเด้พี่เดือนชายเพิ่นมาแล้วอยู่ทั้งหลัง
มึงอย่าบ่มเดือนใสไปดนเลยเด้อ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
สิเมาก่อน
เอาซ้ำมันซ้ำสิให้เค้กมากให้อีพ่อเขาบอกกับพี่กับน้องกันตอนพ่อก็ไม่เห็นกัน
ป่าใสสะก่อน
พ่อได้เห็นคอยโอ๊ยโอ๊ยอะไรบอกบ่ถึกแล้ว เอาพ่อเอา
ครับนำเยี่ยมพี่น้อง
มันจะได้
สิเจริญด้วยความเคารพครับและการ พ่อลูกชายจะเป็นลูกชายจะเป็นลูกสาวหรอครับ ความหวังของหมู่บ้าน สีจ้างบ่ละผู้ใหญ่บ้านนะนะผู้ใหญ่บ้านอยู่ไส
มึงคือถามนักเลง
สิรถในเครื่องนึงได้ครับมือนี้เอาบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาถามก่อนสักก่อน
เอ๊ะ
เห็นโสกันไงบนเวทีว่าเออ
อ๋อ
มือนี้มีลูกเสือมาลูกเสือกันมาหลายมีแต่เสือเครื่องแม่เครื่องผู้ ครับตอนแรกก็นึกว่าเสือเถิก ลุกขึ้นเต้นสองเทือแล้วเห็นแต่แอลเราเป็นเสือแม่เหมือนครับพี่น้องครับมื่อนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีเป็นวันคล้ายวันเกิดของฮอตซี่แต่ก่อนก็ซื้อว่าฮอตคำฮอตพรขุนเดชโดนไปไปอยู่ก็เพี้ยวเผาจังมันไปถือค่ายอ้อแนวในบุฮอตซี่พะนะ เพื่อนมาเป็น มึงจะคิดขังนะเออ มาเป็นฮอตซี่มื้อนี้ย่ายเนาะครับย่ายนี่ก็ติดตามพ่อนี่ก็ติดตามครับด้วยความหักความเคารพพี่น้องสินเจริญครับผมนี่แหละลูกหลานปั่นในทางล่ำมันก็ไปทางล่ำปั่นในทางรองมันก็ไปทางรองขั้นปั่นทางทางมามันก็ไปทางมาเห็นไหมครับงานย่อมกลางบ้านบุละก็เรียกว่าการที่เป็นศิลปินนักร้องและก็คณะที่มานี่ก็ผมมาจากหลายคณะพี่น้องตลกพี่น้องนักร้องจากทั่วภาคอีสานเดินทางมาให้ความสำคัญกับฮอตซี่พิธีกรแสงทองนี่ครับพี่น้องครับปรบมือดังๆให้เพิ่นได้เป็นอย่างคร
สวั
บ
สดีค่ะ
เอาเค้กกำลังมาลงในแม่เนาะ อ่ะ
ก็ว่าดีแท้
เอาเค้กมาแล้วครับจุดเทียนมาหนึ่งดอกเทียนพรรษาอย่างดี
นั่นสิ มาคุณย่าเชิญเชิญข้างบนคุณปู่ด้วยนะครับคุณปู่ด้วยคุณย่าคุณปู่ปู่มาแม่
เออเรียบ มา
ตั้งที่ไหม
มาเบาๆได้มือนี่
ตั้งที่มาอาจารย์
เออ
อาจารย์ Happy Birthday ตั้งขี้มาขออย่างขอขึ้นมาถือ
ต้มขี้อยู่ใส่ละ
บอนแม่คือขี้ตำเลย
หาขี้กัน
เดี๋ยว พี่ยังนี่
เอาวิกกี้วิกกี้นั่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อวยพรกวน ใช่ไหลแม่มาอวยพรหลานเจ้าสักวัน เอา
ก็บอกใช่ไหมสติแม่
บัดบัดหลานมาบอกเป็นตายมันเป็นเนาะ
เออ
บอกว่าเป็นพะนะ
มันหวานเบาจนลำโพงสีแตก
อวยพรหน่อยนึงเนี่ยแม่
ยาย เบาใช่ไหมนะแม่จะมาไหนได้ยินน้ำแน่
บอกใช่ไหมเดี๋ยวบอกใส่หูหลานได้เดือนนี่
เออ
อ้าว คุณย่าอ่ะคุณย่า
แล้วคุณย่านะคะ
อันนี้คุณย่าใช่ไหม เอาคุณย่าอวยพรหลานหน่อยค่ะ
เด้อฮอดเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้วันเกิดของลูกย่าขออวยพรให้ลูกเด้อล่ะ
หัวเฮ็ดหยัง
ย่าขออวยพรให้ลูกให้การงานเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้
สาธุ
อ ดูแลเจ้าของสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ฝากได้เด้อค่ะบอสแพ้วมาเชิญด้วย คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
มาพ่อมาพ่อมาจะมาอวยพรลูกเจ้า
อ่ะอีพอวันนี้
เอาเป็นบอ
มันพอหรือไอ
พ่อลูกสุขภาพแข็งแรง อยากได้ยังไง ทำอะไร
เออ อยากได้ยังก็ซื้อเอาแล้วว่ะ
ขอบคุณครับ
เอา Happy birthday to you
เอาอวยพรให้น้องฮอสซี่นะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ตั้งใจสร้างผลงานทำผลงานไปน้ำกันนะคะ อีกบ่โดนบ่นานกับสิมีซิงเกิลสองต่อไป เออฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนน้องฮอสซี่เนี่ยเด้อพี่น้องคะพิธีกร แสงทอง
อันมันเกิดหนูจัดไงไง เอาหนีปดให้หนูซะ
<laughs> ส่วนอีกค่ะ
คันว่าว่าเป็นเจ้าของมันเกิดนี่กูด่าแหละได้นี่
แปลว่าจังไหนแม่
อีเหี้ย อายุดีไม่แห้งลูกดีเขาไปหันลาเดี๋ยวกูจิค่อยหักเอาดอก เฮ้ยแต่กูบ่ยื่นนี่กูบ่ได้ขึ้นเนาะเงินนี่
อ่ะเดี๋ยว
Happy birthday
Day to you
เอาเรามาถ่ายรูป เอาเรามาถ่ายรูปมาผู้ใดหน้าตาดีมานั่งข้างหน้ามา
เป็นวันเกิดที่จัดแบบอบอุ่นเพิ่นก็มักมวนก็เลยเราหมู่เราพวกเราพี่เราน้องนะคะมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาตุ่มมาโฮมกันบ่ได้เฮ็ดอีหยังเอิกกระเลิกนี่เค้กก็ตามนี่ล่ะพี่น้องคะบ่ได้มาจัดสามชั้นสี่ชั้นเนาะฮอสี่เนาะเอาเอาง่ายๆแต่ว่าเฮาเน้นความม่วนความซื่นเดี๋ยวให้น้องแป้งเป็นตัวแทนของคุณแม่นกน้อยอวยพรให้น้องด้วยค่ะ
มานั่งข้างล่าง
ค่ะก็ขอให้น้องฮอตซี่นะคะ มีความสุขหลายๆฮอตซี่ อีแขวอีแขวตะกี้มาซื้ออีแขวเด้อพี่น้อง ถ้าหัวก็มาซื้อฮอตซี่ฮอตหยังนี่ล่ะหัวก็มาเปลี่ยนวันไหนนี่ล่ะ
อ๋ออยู่เสียงอีสานเอิ้นอีแขว
เอออีแขวค่ะ
อืม
แต่กับว่าเป็นยังไงเกียรติเพื่อนน้องฮอตซี่เออฮอตซี่ฮอตซี่ ขอให้น้องฮอตซี่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เอฟ ซี รักแบบนี้ตลอดไปนะคะกะขอให้ได้แฟนผู้ได้สู้ผู้ดีเด้อ ค่ะ
ถูก
ขอบคุณหลายๆค่ะ
นะ เอาเบ้าสนะให้มันอยากเบ้าเจ้าของมันเกิดเกิดมาเบ้าอีหลี
ไม่พอใจหน่องเอาเจ้าของสถานที่ ทางไหนจับมือ อันบ่มีนี่
อยู่ดีไม่แห้ง สู้ๆกันแล้ว กันแล้วด้วย
โอ้ ไปบันแล้วมาอย่าง กูว่าเดี๋ยวมาสู่ดูสู่ได้แล้วมาซัวซัวมาสั่นนะคะ
อันนอนหลับแล้วน้องพญายหน่องบาดนี้ เอาก่อนที่ถ่ายรูปผมขออนุญาตกราบขอบพระคุณก่อนอื่นกราบขอบคุณบอสแพรวคุณสันแม่นิลุยกราบขอบพระคุณครอบครัวคุณยายเอาฝากวันนี้ใส่แน่ แล้วก็กราบขอบพระคุณ บอสแป้งพ่อกล้องแม่เมย์จากเสียงอีสานพร้อมด้วยพี่ๆศิลปินเนาะเอ่ยมาบอเบิร์ดเดย์พี่แซคด้วยนะครับผมทีมงานอีสานนครศรีสร้างเหล่าใจเกินร้อยและอีกหลากหลายสถานที่หลากหลายชมรมเนี่ยเพิ่นพาบาแมนบอกกราบขอบพระคุณมากๆเลยมาลัยออนไลน์เมื่อนี้พี่น้องสนับสนุนกันเบ็ดเสร็จบัตรออนไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ท่านปรบมือดังๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณที่ไว้วางใจให้ผมสนับสนุนบัตรกันเข้ามานะครับผมโอกาสนี้ก็กราบขอบพระคุณไปยังมาลัยจากบ้านฮัก เจ็ดพัน บาทแล้วก็จากพี่ฮักกทม สองพัน บาทพี่หนูเล็กเยอรมันพร้อมด้วยพี่สาวพี่ฮักจากต่างแดนอีก หนึ่งหมื่น บาทสุดท้ายนี้ผมก็บ่มีอย่างหลายนะครับผมขอแค่สร้างผลงานขอแค่ไม่ติดลมในชีวิตในเรื่องของดราม่าเพราะว่าชีวิตเราต้องเดินต่อไปนะครับผมได้กำลังใจจากใสผมได้มากเมื่อนี้ก็ได้กำลังใจจากพี่จากน้องผมก็บ่คิดว่าพี่น้องเฮาสีสนับสนุนกันหลายปานนี้และก็ไม่คิดว่าศิลปินของเราจะมารวมกันเยอะขนาดนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ผมในนามของหนุ่มน้อยจากเมืองอุดรธานีฮอตซี่พิธีกรแสงทองกราบล่องแถวตามพี่น้องมาห้าขอบคุณครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีคุณไข่ค่ะ มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเผามาถ่ายรูปมาถ่ายรูปค่ะขยับเข้ามาค่ะผู้ใดหน้าตาดีมานั่งข้างหน้าเด้อ
อ่า <laughs> รายได้จากกลุ่มปิดกับบ่ได้ไปใส่พี่น้องน้องก็เสียมาบริหารนี่แหละค่ะใส่ใจ อ่าเวทีเครื่องเสียงลูกน้องทีมงานนะแดนเซอร์นักร้องที่มาตุ้มกันนี่ล่ะเออเพราะได้ค่าน้ำมูกน้ำมันให้กันเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แนวอยากแนวกินที่ เฮ็ดเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนี่ล่ะเลี้ยงทีมงานนะคะ ขอบคุณทุกแรง support จากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่ให้กำลังใจในกลุ่ม บ่คิดบ่ฝันว่า กระเทยตัวน้อยๆเออกระเทยตัวน้อยๆนะเป็นพิธีกรตัวน้อยๆของแสงทองนะสิได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหลายขนาดนี้ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจสู่หม่องสู่บอลนะคะเพื่อนๆศิลปินกัลยาณมิตรที่ดีนะคะที่มาร่วมกันมื้อนี้สั่งความสุขให้พี่น้อง แฟนคลับบ้านเฮาแล้วก็ทั้งไลฟ์สดพร้อมนะคะ
อันทั้ง
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ทั้งในเต็นเจ้าภาพด้วยค่ะเป็นจุดพูแล้วลั่นคว้างแน่โอ้ยมาแม่บอก
โอ้ย คนละอัน เออ ไปดีเด้อ
วันนี้เป็นวันที่กระเทยและเกย์มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
<laughs> เอาปาก
เดี๋ยวน้องน้องพลอยน้องพลอย